ที่คุณคอลลินใช้เป็นโปรแกรมที่นักวิจัยทางจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยสกอตแลนด์อเบอร์ดีนเปิดให้บุคคลภายนอกใช้ได้ ในเว็บไซต์ Face Research นี้ไม่ว่าใครก็สามารถสร้างใบหน้าเฉลี่ยได้ด้วยตนเอง เพียงแค่ใส่รูปภาพใบหน้าที่ต้องการเข้าไปแล้วใบหน้าเฉลี่ยก็จะออกมาให้เห็นทันที
วิธีการเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลือกภาพหน้าตรงของใบหน้าที่ต้องการหาค่าเฉลี่ยก่อน จากนั้น มาร์กจุดสำคัญของใบหน้าเช่น ตา จมูก ปาก เป็นต้น และกดปุ่มให้โปรแกรมทำงาน อย่างใบหน้าเฉลี่ยของคุณลีมานกีและคุณปาร์คชอนนั้นเป็นแบบนี้ค่ะ
และใบหน้าเฉลี่ยของผู้คนในแวดวงต่างๆของประเทศเกาหลีจะเป็นอย่างไรบ้าง เราเตรียมช่วงนี้มาเพื่อทุกท่านที่กำลังสงสัยอยู่ ใบหน้านี้เป็นใบหน้าเฉลี่ยของคนกลุ่มหนึ่ง ท่านผู้ชมพอจะเดาออกไหมครับ เจ้าของใบหน้าในภาพนี้คือ Girl Generation ขวัญใจพี่ชายน้องชายและน้าๆลุงๆทั่วประเทศเกาหลี ใบหน้าเฉลี่ยของพวกเธอสวยสมกับที่เป็น Girl Generation จริงๆ และใบหน้าเฉลี่ยของสมาชิกวง Super Junior ทั้ง สิบสาม คนล่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เราลองไปดูกันเลยครับ ใบหน้าของพวกเขา ออกมาเป็นแบบนี้ครับ เขาโครงใบหน้าดูชัดเจนมากหล่ออย่างที่คิดเอาไว้เลย
คราวนี้เป็นใบหน้าหล่อๆของชังดงกร วอนบิน พี่ชายที่สาวๆฝันถึง ยอนบิน หนุ่มหล่อในตาอบอุ่น ชออินซอง ฝ่ายประชาสัมพันธ์กองทัพ คังดงวอน หนุ่มที่สวยยิ่งกว่าสาวๆ โซจีซอบ เจ้าชายจอมเสน่ห์ และซงซึงฮยอน เจ้าชายคิ้วหนาสุดโรแมนติก ใบหน้าเฉลี่ยของดาราชายชาวเกาหลีนั้นเป็นแบบนี้ค่ะ แม้เอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคนจะหายไป แต่ก็ยังดูอบอุ่นอยู่ดี ส่วนต่อไปเป็น
คิมแทฮีขวัญใจหนุ่มๆตลอดกาล ซนเยจินหญิงสาวสวยบริสุทธิ์ ซงเฮเกียวสุดยอดสาวหน้าเด็ก จอนจีฮยอนเจ้าของใบหน้าเล็กเรียว ฮาจิวอนผู้หญิงที่สวยตั้งแต่เกิด ฮันกาอินเจ้าแม่ผิวขาวสวย ใบหน้าเฉลี่ยของดาราสาวชาวเกาหลีที่น่าหลงไหลนั้นเป็นแบบนี้ครับ งดงามมากๆซะจนรู้สึกเสียดายที่เธอคนนี้ไม่ได้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้
ใบหน้าสวยๆและสมบูรณ์แบบของผู้ประกาศสาวจากสามสถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่แห่งประเทศเกาหลี เรามาดูใบหน้าเฉลี่ยของพวกเธอกันเลยนะคะ เราคัดเลือกใบหน้าของผู้ประกาศสาวจากสามช่อง มาทำเป็นใบหน้าเฉลี่ยดู สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ นี่คือใบหน้าเฉลี่ยของผู้ประกาศสาวแห่งช่อง เค บี เอส